อยากทำสิ่งไหนให้สำเร็จมะม่วงจิ้มเกลืออร่อยโคตร สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณอยู่กับการจำลองสถานการณ์ในการขโมยของโจรกันนะครับผมซึ่งวันนี้ผมนี่แหละโจรวันนี้เราจะมา ลองทดสอบดู ว่าระบบความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ จะ ครอบคลุมและปลอดภัยมากแค่ไหนกันซึ่งวันนี้เราจะรับบทบาทเป็นโจรโจรนั้นจะต้องขโมยอย่างรวดเร็ว เราจะต้องไม่ทิ้งร่องรอยในการก่อ ไม่นับไอ้ตรงข้างล่างนะเอาละก้าวแรกของความสำเร็จนั่นก็คือเราต้องก้าวไปข้างหน้า เพราะนั้นต้องใช้ซ่องซิงนะครับการใช้ซ่องติงที่ดีครับก็จะสามารถ เอาครับตอนนี้ผม ก็กำลังหาวิธีการที่จะเดินไปข้างหน้าแบบ ไปข้างหน้าจริงๆอ่ะไม่ใช่ถอยหลังอย่างเงี้ย เอาละขยับแขนได้ขยับคอได้ ขาล่ะขยับได้ไหม1 2 3ว้าว ตีลังกาได้ด้วยแล้วจะลุกไปยังไงวะเนี่ย ระบบที่นี่ มันแข็งแกร่งจริงๆไม่สามารถขโมยได้ง่ายเลย ระบบมันแข็งแกร่งเกินไป แค่การจะเดินไปข้างหน้าก็ทำให้เราปวดหัว มากๆแล้ว มากๆแล้วมันไม่ได้เป็นที่ระบบหรอกมันเป็นที่ตัวโอเค ก้าวข้ามได้แล้ว เราก้าวข้ามอุปสรรคแรก ได้ไหมวะเอาละแค่ยกขาขึ้นมา แค่ยกขาขึ้นมา แล้วก็ไปยังไงต่อวะ ใช่แขนตีกล่องแขนตีแค่นิดเดียวระบบมันปลอดภัยเกินไป ไม่สามารถอ๋อตีนติดนี่เองเอาครับโจรที่ดีนะครับเราจะต้องใช้เวลาไม่นานในการ ทำภารกิจให้สำเร็จซึ่งเราจะตั้งไว้เลยครับห้ามเกิน1ชั่วโมงถ้าหากเกิน1ชั่วโมงเราจะสอบตกในการ เป็นหัวขโมยวู้ แค่เดินไปข้างหน้าเลเซอร์ก็แค่แสง ไฟ ที่ไม่สามารถทำอันตรายเราได้เห็นไหมไม่ช็อตมันแค่ไฟหลอกเราแค่ต้องก้าว เข้าไปอ่ะก้าวแบบปกติได้ไหม น่าจะไม่ได้ถ้าปกติคงไม่ใช่เกมนี้โอเคก้าวบอกโย โย โอเคครับขา ซ้ายเนาะขาซ้ายเข้าไป โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ตระหนักรู้แล้วว่าการที่เราจะข้ามเลเซอร์นั้นไปได้ต้องมีทักษะที่ดีเยี่ยม ในการเรียนโยคะมาก่อนถึงจะสามารถข้ามได้เพราะเราต้องใช้พลังของกล้ามเนื้อแขน ที่จะดันตัวเราให้ข้ามเลเซอร์ข้ามไปนะ ข้ามดีๆและใช้ขาในการพยุง ไม่ให้ตัวเราถึงพื้นได้แค่นี้การที่เราจะข้ามอุปสรรคที่เรียกว่าเลเซอร์ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องยากก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรก็แค่ข้ามไป ค่อยๆขยับทีละข้อต่อ ทีละข้อต่อ อีกนิดเดียวก็จะข้ามได้แล้ว และตอนนี้ ยกแขนขึ้นมา โอ้ข้ามมาหมดแล้วเหลือแค่ข้างนั้นชิบหายทำไงดีวะฐานต้องสูงกว่านี้หน่อยนึงใช่นี่แหละโยคะสไป ก็ถือว่าได้เนาะ โอเคตอนนี้เรามาเจออุปสรรคใหม่ที่เรียกว่าบันไดบันไดมีกี่ขั้นบันไดมี4ขั้นเพราะฉะนั้นการที่เราข้ามมันได้4ขั้นก็จะหมายความว่าเราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคได้ทั้ง4ขั้น ได้ไหมวะไม่น่าได้โอเคเรามาทำให้สมองเราแล่นและสมาธิดีขึ้นในการร้องเพลงกันหน่อยดีกว่าเริ่มกันเลยครับนั่งจากดาวอังคารไปหยุดที่ดาวพลูโตหน่อยได้ไหมเย่ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวเปลี่ยวหัวใจเย่ ยังไม่ได้ ยังขึ้นไม่ได้สักทีไม่มันต้องท่อนนี้3 4การจะออกเดินทางด้วยที่ไม่มีชมงานเคียงคู่เปรียบดังคือลมที่ไล่ทะเลพัดจันทร์ยังดูวังเวงไปเลยเท่าไร แสงตะวันผมว่าถ้าตัวเกมมันสร้างระบบเดิมแบบปกติได้ผมว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานหรอกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแหละ ใช่เอ๊ะทำไมเรากลับมาที่เดิมเนาะ <laughs> ทำไมเรากลับมาที่เดิมวะโอเคดูเหมือนเราต้องร้องเพลงที่มัน กระแทกกระทันมากกว่านี้ไปเริ่มกันเลย3 4ขอเพียงแค่เธอนั้น hit me up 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 all night โอ้บิแล้วฉันจะทำให้เธอพอใจพอใจ เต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 ไอ้ ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวที่เพลงนั่นแหละเกี่ยวที่ตัวเฮ้ยโอเคต้องใช้ทักษะเดิมนี่เองทักษะการพยุงตัวขึ้นเฮ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วว่ะคุณผู้ชมได้แล้วตอนนี้ หลักสูตรการเรียกว่าหลักสูตรได้ไหมวะ <laughs> โอ้ย ขึ้นไปขั้นเดียวเอง คุณผ่านมาได้ตั้ง4ขั้นนะ แค่ขั้นเนี้ย ผ่านไม่ได้ กลับบ้านเลย ทักษะเลยครับทักษะโยคะใช่ ค่อยๆงอทุกอย่าง ทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้าหน่อยนึงใช่นี่แหละ ใช่โอ้ perfect สุดยอด แค่นิดเดียวฟังจากเสียงก็น่าจะ <laughs> เดาได้นะว่าเราใช้เวลามากเท่าไหร่ยิ่งเรา เสียงดังมากเท่าไหร่ครับมันก็หมายความว่าเราเริ่มจะอดทนไม่ไหวแล้วเฮ้ยชิบโอเคครับขั้นตอนสุดท้ายใกล้มาถึงแล้วเยอะเยอะเยอะอย่าตกนะตกลบเกมออกก็นะไม่เล่นแล้วนะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคต้องใจเย็นครับใจเย็นเย็น แค่ใจเย็นเย็นทุกอย่างก็จะสำเร็จ เห็นไหมมือเราน่ะมือข้างนั้นน่ะ อย่าบอกนะต้องไปหยิบเพชรด้วยอ่ะหยิบยังไงวะ ต้องหยิบยังไงวะ ขึ้นไป โอเค ดันฐานขึ้นหน่อยถูกต้องใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะเอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยโอ้ เฮ้ยได้แล้วว่ะวู้ ง่ายๆเห็นไหมผมบอกแล้วตักสูตรนี้ใช้ เอาตายหาแล้วต้องกลับไปอีกเหรอเนี่ยโอเคครับมันแค่เป็นการเดินกลับไปหาอุปสรรคเดิมที่เราเคยผ่านมาแล้วซึ่งน่าจะง่าย นิดเดียวโอเคเราไปกันเลยอย่างรวดเร็ว โอเคครับตอนนี้หลักสูตรเราก็จบเป็นที่เรียบร้อย ของการทดสอบ เขาเรียกว่าอะไรระบบความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์และระบบไม่ใช่ระบบสิและทักษะของโจร ว่ามีความ อดทนมากแค่ไหนในการที่ จะขโมยไอ้ก้อนที่มันถืออยู่ซึ่ง มันไม่อดทนสำหรับคนเล่นเลย <laughs> คนเล่นภาษาจะเด็กแล้วใกล้แล้วครับแค่นิดเดียวก็ใกล้จะถึง แล้วใกล้หรือยังต้องทำยังไงอ่ะ คือต้องยืนจับเชือกใช่ไหมอ่ะ แล้วถ้ายืนจับเชือกต้องยืนยังไงให้มันตรงเหมือนตอนที่มันลงมาวะเอาละนะก็แค่เดิน กลับไป ตอนนี้ใกล้สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว ยังไงต่อ ยังไงต่อ โอเคครับใกล้จะจบแล้วเฮ้ยจบแล้ววู้จบแล้วคุณผู้ชมจบอ้าว โอเคจบไปแล้วตอนนี้เราใช้เวลาว้าว50 นาที ไม่ถึงชั่วโมงด้วยไว้เกมหน้าเรามาเจอกันใหม่สำหรับเกมนี้ไม่ไหวแล้วนะ เส้นประสาทจะแตกโอเคขอไปพักผ่อนกันครับแล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับ Keep it secret อย่าปวดหัวกันล่ะ